กูเอง
แกเก็บของก่อนเพราะว่าเรา
กูวางตรงเนี่ยกูวางตรงแล้ว
ก็สวัสดีครับพบกับรายการ Gggames TV อีกครั้งนะวันนี้ก็ Ultimate Skyblock
ไหนมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
part 2
มาดิกูกล้าวางเนี่ย
แก เอาของวางอะไรเสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องหรอก
อันนี้ก็หนวด
ดูกูเนี่ยดู
ของแกเอ้ยเพื่อ
เว้ย เนี่ยเท่านี้
ภาคใหม่ มันก็เสี่ยงได้มีโอกาส
ไม่เสียงเว้ยพอ
โอเคแล้วได้ที่ปั๊มที่ปลอดภัยกว่าเดิมแล้วพ่อไม่อยู่ใกล้ไอ้นั่น
เอาถังน้ำไปไว้ซะ
โอเคเยี่ยม
เอาจะไปไหน เดี๋ยว
ซึ่งวันนี้เรา
เราอ่านแล้วนะ
จะไป ทะเลทราย
สวัสดีครับก็พบกับผมสกี้ทีวีนะครับ วันนี้ก็มาเล่น map อะไรนะ map อะไร
Ultimate Skyblock
Ultimate Skyblock นะครับ
แกก็ไม่ลงสักทีเลย
ยังไม่ลงเดี๋ยวก็ลงแล้วเฮ้ยปลาหมึกเยอะเว้ย
เกือบตก
อย่าฆ่าแล้วมันเกิดใหม่ไม่ได้ปลาหมึกมีจำกัด
มีจำกัดของดีมีจำกัด เอ้าไม่เฉยทำไม เช็ดเย็ดเช่
เย็ดแล้วก็อยู่
เย็ดไอเย็ด
ลืมแล้วนี่ก็อยู่กับแซกกี้ทีวีและนายเย็ดเช่นเคย
เย็ดไอเย็ด
โอ้เนี่ย
เย็ดทำไมไม่พูดเลย
มีคุณภาพเนี่ย
ไอเย็ดทำไมไม่พูด
มานี่เรามีคุณภาพแกเนี่ยโอ้
เหี้ย ไอเย็ดเอ้า
ฮะ
ของมีไหม
ไม่มีเราหิว
อ๋อ
แซก
ฮะ
เหมือนมีใครมา
ไม่มีอะไร
นั่นไงใช่ไหม
ไม่จริงด้วย
ใช่ไหม
ลาแล้วนะครับ
ใช่เหรอ
เพิ่งจะมาใช่
<laughs> อีกแล้วเหรอ
หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ขอโทษด้วยนะครับ
เมื่อกี้เพราะนึกไว้
เสียงโคตรเหมือนเลยเฮีย
ไม่รู้ โอเค ทุกคน
ไปไหนอีก
ไปตัดไม้แล้วก็ไปที่เกาะทะเลทราย
ไปตัดไม้ทำลายป่าไปไหน ไหนมึงเนี่ย ไหน มึงอยู่ไหน
pickaxe เราต้องการ pickaxe ฉัน
เรามี เอ้ยจะตกอูตุปใจ
รู้
ปใจไหล
เฮ้ยปวดขี้หัวเลย
กูตุปตา กูตุปตา กูเกือบตายเลยขาเมื่อกี้
โอเค ปวดขี้
กูปวดขี้
ไหนไอเจนอยู่ไหน
อ่ะขุด
โอ้ยสัตว์ไอ้หน้าหี
เก็บ sapling ด้วยนะพวกแกเก็บ sapling ด้วย
เราขุด
เดี๋ยวเราจะไม่มีไม้ใช้กัน
ลืมเปิดเสียงครับขอโทษ
สนุกสนุกสนุก
ไม่ต้องมีเสียงนั่นแหละ
สนุกเว้ย แม่งโคตรสนุก
นายเย็ด
ไม่มีมุกอะไรเลย
นายเย็ด
เงียน
นายเย็ด
เงียน
ขุดหรือเปล่าเนี่ยมันไม่มีเลยว่ะ
ได้มา 30 บล็อก
มันไม่มีที่ขุดของเลย
ระวังตกไอ้สัตว์
ใคร
จะกตีแม่งเลย
ไอ้ ยาย
อ๋อ
เขากำลังต่อสะพานอยู่
เกือบตีมึงแล้วเนี่ย
ไปเกาะทะเลทราย
<laughs> ไม่อยากจะขาดใจมึงเลย
เพราะมันสกปรกไม่ใช่
ทุยทุยไอ้เหี้ย
ไปทะเลทรายแล้ว
เดี๋ยวออกก่อนมาส่งอันนี้ให้มันเน
ก็
เดี๋ยวี่จบคลิปแล้วเราค่อยแบบอธิบายดีกว่า
ย เดี๋ยว
เราก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ
ส่งให้มันดิ
เจน
ฮะ
หยุดก่อน หันหน้ามา
เอ้ยอย่า
เอาของไป
ไม่เอาไม้ให้
คือมันมายืนกันแบบนี้อ่ะโอ้น่ากลัว
เฮ้ยเดี๋ยว
โดน
เอาเลยไหม
มันมีทองอยู่นะเว้ย
เอามาเลยแล้วกัน
มัน
เอาอะไร
จะตกหรือเปล่าวะ
ไม่ตก
ไม่ตกไม่ตก
ไม่ตกไม่ตกโอเค
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก โอ้ยน้ำตายอีเหี้ย็
เย็ด เย ดเย็ด
โอ้แล้วทำไมมันไกลจังเนี่ยเราว่าใกล้แล้วเนี่ย
มันไม่มีซอมบี้เหี้ยอะไรเลยวะ
มันเราก็เปิดมอนอยู่นะ
เย็ด เย็ดเย็ด
มันตอนกลางคืนมีซอมบี้ไหมเนี่ย
แต่เราไม่ได้ปรับให้มัน
อ้าวกูว่าแล้วมึงวิ่งขนาดนี้ไม่ตกเหี้ยแล้ว
สัตว์ตก
เอาของล่ะ
ไม่มี
โอ้ยรอด
ไอ้งั้นกูไม่กล้าวิ่งหรอกไอ้สัตว์
แต่เราไม่ได้ปรับให้มันเป็นตอนคืนเราปรับให้มันเป็นตอนเช้าตลอด
สแลกโค้งเลยเหี้ย
จะปรับให้มันเป็นตอนคืนไหม
ดูหน่อยฮะ
โอ้ย
ปรับให้มัน
โอ้ย
เหี้ย
มีพี่แกกันเดียว
ไม่เป็นไร
พ่อ
ทำไมมัน
มึงไม่น่าเรียนแบบเลยไอ้สัตว์
เย็ดเย็ด
โอ้โหวันนี้เนี่ยน่าจะยากสำหรับวันนี้
มา
เย็ดเย็ดเย็ด
กับการแบบภารกิจพิชิตเกาะทะเลทราย
โดดเล่น โย อุ้ยจำใจ ไม่ต้องเอาของหรอกไอ้เหี้ย
ภารกิจพิชิตเกาะทะเลทรายน่าจะยากอยู่
อยู่เป็นเพื่อนวัวดีกว่า ไม่ช่วยพวกมึงละ
อ่ะปะ มึงเป็นฟาร์มแจ็ค
ไปฆ่าวัวรอก็ได้นะหนู
เจสัน เออปะฆ่าเลย
เอาแล้วไม้ที่เราต้องการล่ะ เฮ้ยไม้เราใกล้จะหมดแล้วเว้ยมี sapling ไหมแซก
ไม่มี
เอา
กูให้ไอ้
กูอยู่เป็นเพื่อน
เคเคละ
ชิคเก้
อะไร
sapling อ่ะต้นอ่อน
ไม่มี
เอากูให้มึงนะ
ไม่มีครับ
มึงสุ มึงให้มันยัง
อะไรไม้อะนะ
มึงให้
ไม่ต้นไม้ต้นอ่อนต้นอ่อนต้นอ่อน
เออ อ๋อต้นอ่อนไม่มีเลย
ไม่มี
อ๋อ sapling sapling ไม่รู้จัก sapling นี่เองว่าอยู่
ไม่มีมันไม่มี
โอเค งั้นไม่มีเดี๋ยวไม่เป็นไรเรายังมีไม้เหลืออยู่
อยู่เพื่อนวัวดีกว่า
เฮ้ยกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
ไหนอะ
ไอ้เหี้ยจะไปอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะ อยู่เป็นเพื่อนเดี๋ยวมันก็ตายหรอก อ่ะเดี๋ยวโดดไปตีมึงดีกว่า
โดนวัวชน ภาคใหม่รู้สึกวัวชนคนได้
ละ
มั้งอะ
เอ้าทำไมมันอ๋อ
ทำไมมันอ๋อ
สวัสดี เอ้าอะไรของมึงเนี่ย อะไรตายเองมึงก็โง่ครับไอสัตว์ ลาก่อนเพื่อนวัว
สัตว์
ลาก่อนเพื่อนวัว
เลย
เพื่อนวัว
อะไรของมึงเนี่ยจะมาตีกูกูยังไม่ตีมึงเลย
พาทิตย์แล้วมันก็จะตีเราเหมือนกันละ
มันคือการ
ไป
แสดง
เย็ด
ไหนมึงน่ะเดี๋ยวเอา pickaxe ไปก่อน pickaxe
ระวังตกไอ้สัตว์
ไม่เอาหรอก ไม่เอาน้อยเว้ย
เจนเป็น Minecraft player มากที่สุดเพราะฉะนั้นเจนน่าจะเป็นผู้ขนของ
ไม้หายไปไหนวะ
คนของอะไรเรา
กดชิปเดินทีละนิดทีละนิดอีอ่ะ
อาจจะ
เอ้ยจะตกไอ้เหี้ยตก
เฮ้ยอย่า ฮะ
ไม่มีของ
แกจะถอยหลังลงไปตก ไม่ตกข้างหน้าแต่ตกข้างหลัง
เออ
หมดยังอ่ะ
ช่างน่าอนาถซะเหลือเกิน
ความโง่ของทนายเย็ด
หมดยังเย็นหมดยัง
กูคือตัวเดียวไอ้
อะไรหมด
ไม้ที่จะต่อเนี่ย
สัตว์
อะไร
ไม้ที่จะต่อเหลือเยอะไหม
เหลือไม่มากแต่ก็ยัง
เวนเอ้ย
มีความเยอะอยู่
ไม่ได้หรอกมั้งฟังมันนะ
เฮ้ยแซกออกแซกออกแซกออก
ตายเหี้ยอะไรบ่อยจังเนี่ยไอสัตว์ ฮะ
โอ้โหเปลืองไปเลยสลับ
เดี๋ยวขึ้นไปเลย เดี๋ยว รอดูเขานะครับ
What the fuck ไอ้เหี้ย
อะไร
ถึงแล้วเกาะทะเลทราย
เอา ขึ้นไม่ได้
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เอา
แต่ในพีระมิดอาจจะมีของดีก็ได้ไปเอาแกมี
กูขึ้น
pickaxe ไหมเอ้ยมีทางเข้ามีทางเข้าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อุ้ย
แซก
ระวังเว้ย
แซก แซก
เรา
แซก
โชคดีที่มันโชคเฮ้ย
ฮะ
ออกแล้วเจ้า
ของ
กลับแล้วเด้อ
นั่นไงลาก่อนแซกอีกแล้ว
แซกได้ลาไป
ลาก่อยเด้อ
แซกเอ้ยไม่ใช่
แล้ว รอบสอง
มาเอาของกันเราโอ้
อะไร
ชุดเกาะอะไรเต็มเลย
เอาไปไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่
อยู่เกาะทะเลทราย
โอ้
แซกแกอย่าเพิ่งเอาของนะ
โอ้ ว้าว
โอ้โห ไม้มาช่วยโอ้ของ มันช่างโอ้ดาบ
แซกไอ้สัตว์ไอ้แซกแซกตื่นตื่นแซกแซกตื่น ตื่น
โอ้แต่ประเด็นคือเหล็กเราเยอะมากเว้ย
เฮ้ย ตื่นไอ้แซกตื่นดิว่าตื่นอ้าว
อะไรเนี่ย เหล็กเราเยอะมากอ่ะ
แซกไปไหน นะ เอาหายหมดแล้วไอ้สัตว์
เก็บยากชิบหายเลยเนี่ย ภาคใหม่
อ้าว ไม่มีอะไรเลย
แต่มันก็นะ เฮ้ยถือว่าคุ้มไหมวะมาคราวนี้
คุ้มอยู่
ชุดเกราะอะไรมีประเด็นคือเราได้ไอ้นี่ไปด้วยเว้ย
อะไร
ไอ้กระดูกเว้ย
กระดวยหัวขู
รู้ไหมทำอะไรได้เอาไปทำเป็นผงแล้วก็ปลูกต้นไม้ไง
ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ทำลาย
ต้นไม้ทำลายป่า เขาเรียกว่า
มันทำลายยังไงว่าปลูกต้นไม้ทำลายป่าเหรอไอสัตว์
ส่วนอันนี้เอาไว้ปั๊มเนื้อซอมบี้ไว้วะไม่เอา
เฮ้ย ยังไงวะไอสัตว์กระบองเพชร
อ่ะ เล่นกับกระบองเพชรเนี่ยนะ
มันตีกูอะ
เหรอ
กูจะตีมัน กระบวย
ยาวเฮ้ยถ้าตายนี่จบนะชีวิตเนี่ย
นะฮะกูจะไปผลักมึง
ไม่เราไม่มีผักเรามีแต่หมู
ไอ้สลัด
โอ้สลัดผักอีกแล้วแกไอ้ผัก แกจะผัก
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้เกือบตกโอ้โหโอ้โหภารกิจวันนี้ก็คือทำสะพานให้มันกว้าง3บล็อกนะครับ
กว้าง3 บล็อกนะครับ
โอ้
เย้
ว่านะไม่มีของเขียอะไรเลย
กูจะไปสร้างบ้านอยู่เกาะวัว
เดี๋ยวสร้างบ้านเราจะทำเป็นคลิปพิเศษ รู้ไหมยังไง ก็คือแบบสมมุติเราแบบ ก็แบบ โอ้ยจะให้เรียกว่าคือเราสำรวจเกาะไปหมดแล้วเรายังไม่มีบ้านสักหลังเลยอะไรเงี้ยก็สร้าง แต่ตอน
มันคือตอนจบซีรีส์แล้วนั่นเอง
สร้างบ้านเหรอเอาไปตอนสุดท้ายเลยไหมล่ะ
ตอนท้าย
เออก็ได้ไอ้วัวที่เกะกะจังเลย
สร้างบ้านอยู่ใต้ต้นไม้อยู่กับวัว
อีกไม่นาน ประชาชนประชากรวัวมันจะเยอะแต่เราต้องฆ่ามัน
สัตว์เสียงแจ้งเตือนมีอะไร อ๋อ
อะไร
YouTube
YouTube คนอะไร
อาร์ตซอฟกันอาร์ตคิก
ใครคืออาซอฟกัน
อาร์ตแอร์ซอฟกัน
อ๋อไออาร์ที่โรงเรียนเราเหรอ
เล่นลองวิ่งมาดิ
ฮะ
วิ่งตามมาอย่างเงี้ยแหละ
ทำไม
เอาลืมไปสัตว์วางไม่ได้
มันวางได้แต่ทราย มันวางได้แต่ทรายเว้ย
ทำไมภาคในคอมมันวางได้วะ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้เว้ยเมื่อก่อนกูเล่นยังได้เลย
อย่าเถียงภาคเก่ามั้ง
ภาค
ภาคโบราณใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs> ภาคโบราณไม่แปลกอะไม่มีความ
ภาคอะไรวะ 1.25
1.25โอ้ภาคนั้นมันเก่ามากเลยนะ 1.2 อ่ะ
1.25
อ้าวออกอยู่ดิ
ในคอมนะ
เออ
1.2.5
นั่นแหละโคตรโบราณ วิเราแต่กระดูกเยอะเว้ย
ยังสมัยนั้นยังมีเสียงไอ้นั่นอยู่เลยอู้อู้
อู้ อู้เป็นคนป่าเลย
แล้วกูเลิกเล่นไปนานแล้วก็มาค้นโน้ตบุ๊กอีกรอบหนึ่งซึ่งมันก็ยังอยู่ กูลองเปิดมาเล่น
เดี๋ยวนี้ได้ติดตามอัปเดตไหมคะในคอมไหมเนี่ย
ไม่
ไม่อะ ตอนนี้
สนใจจะเล่นไง
เออแต่ให้บอกไหมล่ะ
ไม่ต้องหรอก
เหรอ
เล่นภาค 1.2.5 นั่นแหละสนุกละ เวลาไม่มีเน็ต
เฮ้ยเราไม่ได้บอกว่าจะเล่นเลยเราบอกว่าจะบอกเฉยๆ เอาไหมล่ะ
ไม่เอา
บอกเฉยๆไม่ได้บอกว่าให้เล่น
บอกเลย
มันมีมอนมาใหม่3ตัวในภาค 1.11 ที่ยังไม่ออก
นะ
มีแต่ snapshot มาก็ตัวแรกเป็นตัว เรียกอะไรชิงกาเบลอะไร
นะ
ผีเสื้อคนผีเสื้อที่มันสามารถกัดเราได้ แล้วก็ ไอ้ NPC หัวควายที่ถือขวานและฆ่าคนได้นั่นเอง
เฮ้ยจริงอ่ะ
เออจริงๆมันได้แรงบันดาลใจมาจากหนังฆาตกรโรคจิต ที่ชื่อว่าจอห์นนี่ อะไรอะจอห์นนี่
จอห์นนี่วาลิเซ่
ไม่ใช่ละ คนดูไปถามไอ้เหี้ยนั่นคือใคร
จอห์นนี่เดฟเหรอ
What the fuck dude ไปหา sapling ดีกว่า
จอห์นนี่จอห์นเดลเวนเหรอ
ว้าวเกือบตก ไม่ใช่ไม่รู้ เออนั่นมั้ง
ไม่รู้จักเหรอ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันจะมีพลังเวทอะไรเนี่ยที่มันทำให้หินโผล่ขึ้นมาจากดินแล้วก็ตีเราได้
นะ
แล้วก็เอ๊ะมันมีอีกตัวหนึ่งเว้ยมันเป็นอูฐโง่ๆที่ขี่ไม่ได้แค่เก็บของได้เฉย
อ๋อมันก็คือ
แต่มันพ่นน้ำลายใส่เราได้ถ้าเราไปตีมัน
ไอ้สัส
0.1 damage
โอเค
แรงซะไม่มี
ไอ้สวัสดี
แล้วว่าถ้าจะให้ทำให้มันแรงกว่านี้ก็น่าจะดีนะแต่ต้องเข้าใจว่าน้ำลายมัน damage ไม่มีในชีวิตจริง เขาทำเพื่อความสมจริง
ทุยครับทุย ต่อไปไปก่อนอะไรดีว่า
แต่ในภาคตอนนี้ทำให้รู้แล้วว่าขวานอะไรพวกนี้มันแรงขึ้น
ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยสัตว์ฆ่าวัวทำไม
โอ้เป็นไง ขวานนี่แรงจริงเลย
มันเป็น assassin หรือไงสัตว์โดดมาฆ่าหัว
ขวานนี่แรง
เอ้ยมาฆ่าวัวตรง
เขาเรียกว่าโดดสับหัวไง
ข้างบน assassin เลยสัตว์กูทำได้ไม่ตายไว้สัตว์
<laughs> แกไม่มีอาวุธ
เสียง
คุยคุย
ไปเอ้าโห ไม่น่าตายไว้เลย
เออแกไปช่วยตัดไม้ไอ้ต้นใหญ่ๆนั่นแล้วก็มาทำ
ตัดเลยเหรอโอ้สงสารมากเลยสงสารต้นไม้มาก
ตัดเลย โลกสวยสัตว์เดี๋ยววันนี้ เหมือนพระที่แล้วจะโลกสวยสัตว์ คลิปนี้
อย่าตัดต้นไม้อย่าตัดต้นไม้
มันต้อง พี่ครับ
มันไม่ดี
ทำไมไม่เหลือไว้
เหลือต้นไม้เอาไว้
จะได้เอาไปต่อบล็อกก็อีกก็มันไม่มี sapling นะครับ
นะ
แกก็อย่าลืมขุดใบไม้ด้วยล่ะถ้า sapling อะไรไม่มีนี่ต้องเสกไม้ละ
ถ้าขุดใบไม้อย่างเดียวอะ
ขุดใบไม้มันก็จะมีโอกาส drop sapling ไง
ถ้าไม่ขุดไม้อะ
ขุดไม้มันก็ไม่มีอะไรก็ได้ไม้
ทำไมต้องขุดต้นไม้ต้นนี้ด้วย
ต้นไม้นะไอ้เจ้าของ map เขาทำมาให้เลยเนี่ย คลิปนี้เราว่านานอะประมาณ20กว่านาที
มันเป็นต้นไม้ที่สวยที่สุดในโลกนะเว้ย
โลกอะไร
โลกแควร์อะ
โอ้ นึกว่าโลกไมน์คราฟ
โลกใหม่
โอ้ทางก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ยังทำ
เบื่อว่ะสัตว์เอ้ย
ให้ได้รับความวางใจเฮ้ยเกาะนั้นเถื่อนว่ะว่ามีประตูนรกด้วย
ไหน
เกาะที่ยกข้างหลังเกาะน้ำแข็งอะ
แหละไปเลยสัตว์
เดี๋ยวเฮ้ยไปเกาะน้ำแข็งให้ได้ก่อนไหม อ๋อโอเค
ขุดหมดเลยอ่ะไม้อ่ะ
เออ เราไม่มีไม้นี่นะ
ทำไมต้องทำร้ายมันด้วย
เอาขวานไหม
ไม่ต้อง ขุดหมดเลยอ่ะ
เออไม่ต้องหมดหรอก เอาแก้ไม่กี่อันแล้ว
มี4 อัน
เสียน
จะเอากี่อัน
ยังน้อยไป ยังน้อยไป
จะเอากี่อันเดี๋ยว
คุยมาตั้งนานได้แค่4 อันเนี้ยนะ
แล้ว เจ้าจะกันไปกี่อัน ต้องการกี่อันฮะ
cast เกมอยู่
<laughs>
ปัญหาที่คุณพบบ่อยระหว่างการ cast เกม1แม่2พัดลมแล้วอะไรอีก หรือเปิดไมค์สำหรับคอม นั่นเองครับเราไปดูมา
อะไร
ปัญหาที่พบบ่อยระหว่างการ cast เกม
เดี๋ยวจะกลับแล้วนะเว้ย
1แม่2นั่นแหละ
น่าได้10 อันแล้ว
โอเคเอามา craft เลย แล้วก็มาช่วยกันต่อสลับ ครับสแลบแล้วก็ช่วยกันต่อ ไอ้โคตรงนี้เรานึกว่า Ender Egg เลย What the fuck dude
ไหนว่ากล่องครับ
นี่ไง เอามาร์กแกอยู่ไหน
อยู่นี่
หึ
อยู่นี่
ไหน
อยู่นี่
อ๋ออยู่ข้างหลังโอ้
นี่ใช่ไหม
อือฮึ
ไอ้เนี่ย วูดสแลบ
แกก็เคยคราฟแล้วไม่ใช่หรือไง
อ๋อ
ฮะ
ทำไมมันได้แค่อ๋อใช่ได้64อัน
เสียง โอ้โห
ทำไม
ทำไมทำลำโพง
อ๋อ
ทำมะเขือ
เอาไปเก็บไว้เกาะกลางนะ
มาช่วยกันต่อดีกว่าไหมให้มันเสร็จภารกิจในวันนี้นะ
เออ ถ้ากูตกล่ะ
ภารกิจในวันนี้ ของ
ถ้ากูตกล่ะ
อย่าตกสิวะ
มันจำเป็นต้องตก <laughs> ตกแล้วไหม
ไกลละไกลละไกลแล้ว
โอ้ยภาคใหม่แม่ง
วางน้ำ
หัวตัวยมาก
เทคนิคการวางน้ำกับลาวาทำให้ผู้เล่นนั้นโดนลาวาตายเผาตายไปมากกว่า100 คน โดยการวางน้ำหรือลาวาที่ผิดพลาด
โอ้ยเก็บของใส่กล่องก็ยากแล้วไอ้สัส
มัน
โอ้
ไอ้เก็บของยากนี่มันมีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
ย เหรอ ยากที่ไหน เก็บสลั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 บสูตรเอาไปสักกี่อัน
ปัญหา เอามาให้หมดเลย
เหรอ ถ้ากูตกอะ
แล้วมีคนแจ้งเตือนอะไรด้วย
ถ้ากูตกอะ
เอาเหลือไว้สัก10 อันแล้วกัน
ถ้ากูตกอะ
ไม่ต้องอุ้ย
เหลือไว้สัก50อัน
โอ้โหเอามากี่อันกันแน่เนี่ย
เอามา
2เหรอ
ไม่
เท่าไหร่
28อัน
ไม่มาก
เฮ้ยจะตกแล้วไอ้สัส
ไม่มากไม่น้อย โอ้กอดดำ กอดดำ โอเค ไม่หล่นเนาะ เสียวชิบหายเลยไอ้ตรงที่แกกันตกมันก็ช่วยได้นิดเดียวนะ
อือฮึ ตกแล้ว
ตรงนี้ทำไงดีวะ
ตกไปดีละ
โอเค สำหรับวันนี้ เนาะเรียบร้อยและสำหรับที่แกทำมาเอาไว้แบบสำหรับเกาะหน้าจะไปไหนดี
ไป
เกาะอะไร
เกาะ
เกาะอะไร
เกาะนู่นน่ะ
เกาะไหน
ต้นไม้สูงๆอ่ะ
อ๋อไอเกาะที่มีเทมเพลอยู่ใช่ไหม
นั่นแหละ
แล้วก็ไปแม่มดเหรอ แล้วก็ไปเห็ดต่อเลยใช่ไหม
เออ
เรามีภารกิจแล้วครับก็คือ3เกาะนี้รวดเลย
เดี๋ยวเก็บของใส่กล่องก่อน
โอ้หิว
ที่จะจบคลิป
โอเค
Motherfucker
ประเด็นคือไม้
ทำไม
ไม้ก็ยังหมดแล้วอ่ะโอ้โหเราต้องกินเนื้อสัตว์แบบไม่ต้องย่างละขี้เกียจ มันก็ไม่เสียหายนี่หว่า
ไอ้สัตว์กูจะกลับบ้านแล้ว
โอ้ยชอบกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับต่อไปสำหรับวันนี้
ครับ เออชิต
เดี๋ยวแกมีของในกล่องเอ้ยของ
ไม่มี เอ้ยเอ้
อ้าวตกใจ
ย โอ้
เฮ้ยวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย